สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนด้วยนะครับ
Not a warning.
ยินดี ต้อนรับเข้าสู่
I've got enough
BRS เหมือนเดิมนะ ครับ
trouble right now, but I'll think about it.
ก็ part นี้อยู่ในเกม Dying Light นะครับ เป็น quest รองนะ ซึ่งตอนแรกผมคุยอ่ะ ผมคิดว่ามันไม่มี quest ไงคนนี้ ผมก็เลยกะว่าแบบ จะปล่อยผ่านนะฮะ <laughs> ที่ไหนได้มันมี quest รองขึ้นมานะ นี่ครับบ้านที่มีควันสีแดงพวยพุ่งออกมานะครับ โอเคมา เราไปดูกันนะฮะ โอเคครับมาถึงแล้วนะฮะ นี่ที่มีไฟแดงพุ่งขึ้นมานะฮะ
Finally, I was getting worried you weren't coming.
และอันในที่สุดข้า เริ่ม จะกังวล
You keep pumping red smoke in the air, you're gonna have all kinds of visitors.
นายเอาแต่
Red's all I had left. Anyway, you're here, so it did the job.
ข้าเหลือแต่สีแดงอ่ะ แกมาแล้วนี่
Give this envelope to Aziz at the bazaar.
ได้ผล
Tell him it's from Ryan.
ส่งจดหมายให้อาซิสหน่อยที่ตลาดขายของ
Red phosphorus, lye, iodine, muriatic acid, diethyl ether, phenyl nitrate.
ฟอสฟอรัสน้ำด่าง ไอโอดีน ไม่ใช่สูตรของคุณยายสำหรับ
Geez, not exactly Grandma's recipe for Christmas cookies.
คุกกี้คริสต์มาสแน่นอน
Lena, this is Crane. Are you there?
ลีน่านี่เคนนะ
Crane, it's Aman.
นี่อามัน ลีน่ายุ่งอ่ะ
Lena's tied up. Can I help you?
ว่าไง
Someone just gave me a grocery list with red phosphorus, lye, iodine, muriatic acid, diethyl ether, and phenyl nitrate.
มีคนให้ รายการจ่ายตลาดมา
Then someone just gave you a recipe for cooking slam.
มีคนให้สูตรการทำสแลมให้นายล่ะ ลูกทีม ของไลท์ใช้
Rais's crews have been using it to stay up for days at a time.
มันเพื่อให้ตื่น อยู่เป็นวันๆเลย พวกจอมหังการ
Volatiles are more reasonable than someone tanked up on that stuff.
ดูสม เหตุสมผลกว่าใครบางคนที่อัดยาพวกนั้นเอง
Maybe I should put this guy out of business.
ออกมันคล้ายๆ มั้ง
Actually, we're pretty desperate for phenyl nitrate.
เราต้องการฟีนิลไนเตรต
It's a lab-grade disinfectant, and we're completely out of it.
มันเป็นยาฆ่า เชื้อ เกรดห้องปฏิบัติการเลยนะ
Well, you want me to pick up his shopping list?
แล้วเราไม่เหลือ แล้วด้วย คุณต้องการให้ผมเก็บมันไว้ใช่ไหม
Definitely. Find me at the tower.
ได้เลย
I've got an idea that should throw a monkey wrench into their operation.
มา ที่ ตึกสูง ฉันมีไอเดีย จะทำลายปฏิบัติการของพวกมัน โอเค
You want antizin?
โอเค
The drops and talk with Rais.
มาถึงนะอาซิสก็คือคนนี้นะฮะ นี่อาซิส
You Aziz?
คุณคืออาซิสเหรอฮะ
Ryan sent me.
ไล อันส่งมา
What happened to Assam?
เกิดขึ้นเลย กับอาซาม
What do you think?
เอา
You guys take a lot of chances out there.
พวกนายเสี่ยงชีวิต มากข้างนอกนะ
Look, I've got everything but the phenyl nitrate.
ฉันมีทุกอย่าง ยกเว้น
You don't have what I need, and that's not gonna cut it with Ryan.
ฟีนิลไนเตรต
What can I do? The courier wrecked his car in the tunnel last night.
นายก็ไม่มี สิ่งที่ ฉันต้องการอะดิ
He's with Assam now, and your phenyl nitrate is stuck in the trunk of his car.
คนส่ง ของฉันอะ ชนอุโมงค์เมื่อ คืนตอนนี้เขาไปอยู่กับอาซามแล้ว
You wanted to go get it.
นายต้องไปเอามันมาเพราะไม่เหลือในเมืองนี้แล้ว
Because there's no more in Harran. That's the last phenyl nitrate anyone's going to be seeing.
นั่นเป็นล็อต สุดท้าย นะ
What's his car look like?
รถเขาหน้าตาเป็นไง สี ขาวฉันว่า
White, I think. That's all I remember, white car.
จำได้แค่ นี้ รถสีขาว
So you're really going to do this?
นายจะทำ จริงๆเหรอ
Ryan doesn't like to be disappointed.
ไลอันไม่ชอบความ
You must be pretty tough.
ผิดหวัง และต้องแข็งแกร่ง มากทีเดียวนะ
If you don't die doing this thing, I just might have an opportunity for you.
ถ้าทำเรื่องนี้แล้วไม่ตายอ่ะ โอ้โห คือมันโหดขนาดนั้นเลยวะ ลองดูสิ ไหนขอลองสิ จุดแรกนะฮะ รถสีขาว อันนี้ปะ อันนี้ปะ นั่นไงชิบหาย ไหนมีอีกไหม รถสีขาว อันนี้ปะ โอ้โหไม่มีว่ะ ฝั่งนู้นเหรอ เฮ้ย นั่นไง อุ้ย เป็นบ่อพิษแน่ ตามไม่เลิกเลยนะซอมบี้วิ่งเนี่ย สีขาวคันนี้ปะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อู้อะไรวะน่ะ ฮือ งง วัดดีเอาชิบหายแล้วฟาดไม่โดนอีก โอ้ไม่ตายด้วย โอ้แล้วมึงฟาดไม่โดนด้วยนะเกณฑ์ ตายยังตายแล้ว ต่อมพิษนะอะไรวะน่าระเบิดอะไรวะน่ะ ฮะ โอ้โหชัดเจนพี่เบิ้มจ๋า อันนี้ปะ อันนี้ปะ โอ้โหคันนั้นแน่นอน อยู่หน้าพี่เบิ้มเลย แป๊บนึงนะพี่เบิ้มอยู่นี้ไปก่อนนะ แป๊บเดียวพี่เบิ้ม อันนี้แน่เลยเนี่ย
Come on, I got your phenyl nitrate.
ได้มาแล้ว
Oh, fantastic. Bring it here.
เอามันมาที่นี่ ตรงไหนวะเนี่ย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฉันเจอฟีนิลไนเตรตแล้วคราวนี้ฉันต้องนำมันกลับมาให้อามัน เขามีแผนจัดการกับไลอัน นี่ครับกลับมาหาอามันนะฮะ
You're a lifesaver.
นายเป็นผู้ช่วยชีวิตจริงๆเหรอ
Yeah, Ryan's not gonna think so when I get done with him.
ไลอัน จะไม่อยากคิดอย่างนั้นนะแต่ผมเสร็จธุระกับเขา แล้ว
I've got a better idea.
ฉันมีไอ เดียที่ดีกว่านั้น
Bring him this instead. It's Dialivon, a sleeping aid.
อ่ะนี่คือตัวช่วยนอนหลับ
Let him cook up a batch with that in it.
ให้เขา ปรุงยาโดยใส่นั่นไปมันจะทำให้พวกเขา
It'll send Rais's goons off to dreamland.
ทึ่ม
I don't think Rais will like that.
และก็หลับ
Probably not, but they could use the sleep.
คงจะไม่แต่ พวกนั้นต้องนอนบ้าง นะ
Well, there's no more phenyl nitrate, so I guess he's out of business either way. And I like your thinking, Aman.
<laughs> เออดีดีดี เหมือนเป็นยานอนหลับนะ <laughs> นำหอกลับไปให้ไรอันนะฮะ นำหอกลับมาให้ไลอันนะครับ นี่ ฝนตกซะด้วย
Who's this idiot?
โอ้โห โอ้กี่ตัววะเนี่ย
A friend of... We're getting tired of asking nicely.
ชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้โหเยอะซะด้วย เติมเลือดรอเลย อุ้ย โอ้โห มา เฮ้ยเฮ้ย แม่งปลาไม่หยุดเลยวะ โหแล้วเราจะชนะมันยังไงวะเนี่ย อุ่มว่ามันเนี่ย เออ ต้องรอทีเผลออย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้ก็ปลาไม่หยุด อืม อุ้ยโดนอะไรวะเนี่ย อืมอืมอืม โอ้โหต้องทีเผลออย่างนี้นะต้องทีเผลออย่างนี้นะ ต้องทีเผลออย่างนี้นะต้องทีเผลออย่างนี้นะต้องทีเผลออย่างนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวทิปหายละทางตันแป๊บนึง อะไรวะเมื่อกี้ เจดพูดอะไรวะ ต้องทีเผลออย่างนี้นะโอ้โหได้ทีเดียว อุ้ยอุ้ย โอ้โหแม่งทางตัน โอ้โหเยอะเกิน กี่ตัววะเนี่ย ผีโอ้โหซอมบี้วิ่งเข้ามาอีก มันเข้ามาได้ไหม มา ปาหน้ากันเข้ามาเลย อุ้ย ตาไม่หยุดเลยพวกมึง เออ ต้องอย่างนี้นะ จังหวะอย่างนี้นะ ไม่ได้ ต้องอย่างนี้นะฮะอุ้ย ทำไมมันไม่ถอย ติดอะไรวะ เอาเสร็จไปหนึ่ง มาดิ มา อืม ต้องรอจังหวะอย่างนี้นะ เฮ้ยอย่าอ้อมหลังกูนะ อืม จังหวะอย่างนี้ อุ้ยตรงๆไม่ได้ไม่พ้นนะ อืมอืม อืมโอ้โห เดี๋ยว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 อย่าอ้อมดิเฮ้ย โอ้โหไม่มีปืนแล้วสู้ยากนะสู้กับคน ยังจะหลบได้อีกมีอ้อมไหมไม่อ้อมใช่ไหม อืม เอา อุ้ยหัวโดนด้วย ขยันปลาเลยนะมึง ขยันปลาเลยนะ อ้อมมันเนี่ยนั่นไงโอ้โห เล่นไม่ชื่อเหรอมึงปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหโดนอยู่ดี อืม อืมโอ้โหอ้อมหลังอีก หลัง อีก เอาเอา เอา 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 เดี๋ยวนะ ต้องรอจังหวะเผลอนะฮะ ฟันตรงๆแล้วมันกันได้หมดเลยเนี่ยเห็นไหม อู้ บุ๊กกูโดนเฉยเลย ทันอยู่ เดี๋ยวจะหมดอ่ะ เอา เอาแล้วโอ้ โอ้ โอ้ กูหมดเหมือนกัน เฮ้ยยาหมดชิบหาย มีไหมเนี่ย โอ้โห มา เข้ามา เข้ามาเข้ามา โอ้โห ทีเผลอเหรอมึง
It's Jade.
ทีเผลอเหรอ
If any of you still haven't made it to someplace safe,
กลางคืน แล้วชิบหายละ
now's the time. Night is almost here, and you're cutting it close.
แป๊บ นึง ขอจัดการกับไอ้พวกนี้ก่อน สุดท้ายแล้วสินนะ มา อุ้ยอุ้ย ทำไมเราโดนวะ ทีเผลอโอ้โห นี่ครับโอ้มีเตียงให้เราพอดีเลยอะ นอนก่อนแล้วกัน <laughs> แป๊บหนึ่งนะไลแอน เดี๋ยวมันจะไม่ทันนะไลแอนโทษที โอเค เช้าแล้วนะ มาเราพร้อมแล้วไลแอน
Ryan, it's me. I got your stuff.
ฉันเอง
Open up.
ได้ของมาแล้ว
<sighs>
ขอบคุณมากพวกมันกำลังจะ
Thanks. They were just about to torch this place.
จุดไฟเผาที่นี่
Who were those guys?
พวกนั้นเป็นใคร คู่แข่งไม่มี
Competitors. There's no more phenyl nitrate left in Harran, so
ฟิลไนเต็ด อยู่เหลือ
they were hoping I'd got my last order.
ในเมืองฮารานอีกแล้ว
Here's something a little extra for coming through for me.
นี่ เป็นของแถมพิเศษสำหรับ ที่ฝากเข้ามา
Guess this is going to be my last batch.
ได้นะ
Pleasure doing business with you.
อันนี้ชุดสุดท้ายแล้ว สินะที่เราจะได้ทำธุรกิจร่วม
Yeah, take some advice. After you finish your deal with Rice, why don't you go somewhere else?
กัน
Don't stay here.
ทำไมนายไม่ไปที่ อื่นนะ
Way ahead of you, pal.
ทำหน้าที่ ของนายไปเพื่อน
Yeah, no, I don't think you are.
โอเค ตามนั้นนะ อ้าว แล้วไม่ให้อะไรกูเลยเหรอหรือมันให้แล้ววะเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดูโอเค ประมาณนี้นะฮะโอ้โห quest โอ้โหลำบากตรงที่สู้กับคนเนี่ยเรา มันสู้ยากถ้าไม่มีปืนน่ะนั่นแหละฮะ ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับไปละครับ